ตื่นเต้นมากขอมาไลฟ์ก่อนเวลาเลยแล้วกันนะครับผมทุกคน ตื่นเต้นก็เลยขออนุญาตมาไลฟ์ก่อนเวลานะครับ <coughs> สวัสดีครับผม ขออนุญาตมาไลฟ์ก่อนเวลานะครับผมทุกคน ตื่นเต้นไหม Are you guys excited now? I'm very excited here. Oh my god, oh my god. So excited for today. Long time no see, really? สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ในชุดนี้ไปเลยเพราะว่าตื่นเต้นมากนะครับ <coughs> คืนนี้ภูผาทำอะไรน้องคามเหรอ ไม่ได้ทำอะไรครับ ภูผาไม่เคยทำอะไรคลามอยู่แล้ว ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะ ว่าไม่เคยทำอะไรคลามอยู่แล้ว ซออย่าหัวเราะซอ นะครับผมทุกคนดูมาแล้วอุ้ยทุกคนอีกไม่กี่นาทีเองเนี่ยอีก19นาทีเองจะได้ดู EP 3พร้อมกันแล้วทุกคน ตื่นเต้นมากอยากดูเหมือนกันไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ทุกคนดูตัวอย่าง EP 3แล้วเป็นยังไงบ้างครับ <coughs> เอา I don't do anything. It's not me. It's not ภูผาอ่ะรอดูแล้วกันอุ้ยมีคน request มาเหรอครับ <coughs> รอดูแล้วกันครับผมอุ้ยอย่างนี้เราต้องไปเรียนเชิญคนอื่นๆมาปะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะไปเรียนเชิญคนอื่นมาดีกว่า invite มาชิชูต้องเข้าแล้วเฮ้ยเริ่มเลยเหรอฮะเริ่มเลยเหรอ <coughs> เธอไม่ได้ทำลูกน้องเธอทำปะก็ถือว่าใช่ครับผมแต่ว่าไม่ได้ทำไม่ได้สั่งการอะไรเลยนะครับผม Yeah, it's not my order นะครับ It's not me. I'm just come here and then watch. Oh, what are you doing here? Ah, okay, and then okay, finish finish <coughs> แค่นั้นครับผม for that scene นะครับ <coughs> เธอสั่ง I'm not, it's not mine นะ รอดูดีกว่าทุกคนรอดูดีกว่า <coughs> วันนี้เตรียมไม้เรียวรอแล้ว อุ้ย เตรียมตีน้องคามเหรอครับ น้องคามดื้อมากนะทุกคน <coughs> การ we love you thank you ครับ เชื่อได้ อ่ะ ไม่เชื่อลองไปดู แล้วก็ไหนๆทุกคนก็เข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากแฮชแท็กนะครับผม Two World EP 3 ด้วยนะครับ Two Worlds EP 3 นะครับ Two World ต้องยิ่งใหญ่ในแผ่นดินนะครับผมทุกคน But he is your bodyguard นะภูผา นี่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 เดี๋ยวผมปักไว้เลย ปักอันนี้ นี่นะครับผมแอดมินมาแล้ว ฝาก #2 EP 3 ด้วยค่ะ เริ่มปั่นเทรนทุ่ม 45 ถอดเสื้ออีกไหมจะได้ปล่อยยุง เฮ้ย ไม่ใช่ มีทำอะไรเนี่ย โอ้ ตาย น้องคามไม่ดื้อน้องคามไม่ดื้อแต่น้องนัดอีกเรื่องหนึ่งเอ้าอ่ะหรือเปล่า สวัสดีครับผม I'm glad to see you in the rules. Keep watching ครับ Hi Gan big fans from Pakistan. Okay, thank you for become my fans นะครับถอดให้หมดเลยค่ะร้อน อุ้ยเลยเหรอ I saw clip when you guys say Gannat and P-Max is very pissed off, very funny นะครับผมอุ้ยตลกมากเวลาคุยกันตลกตลก สวัสดีครับไอฉีอีทุกคนครับผม Two World สามารถรับชมได้เพียงที่ช่องทาง iQIYI เท่านั้นนะครับ ถ้าทุกคนมี VIP หรือว่าสามารถสมัครเป็นพรีเมียมได้ เพราะว่าสามารถดูได้ถึง 4 user เลยทีเดียวนะครับ ถอดเสื้อตอนนี้ไม่มีคนทายานะคะครับ ซอเล็กมาไลฟ์ด้วยได้ไหมคะ คิดว่าได้ครับผม เดี๋ยวจะลองแกล้งๆเชิญเขามานะครับ ทีมกันนัดตอนพี่ไทยเผลอเหรอ ได้เหรอทุกคน มันได้เหรอ ไม่ได้ นี่เห็นไหมครับไอฉีอีเนี่ยขนาดแค่โลโก้เขียวใช่ไหมครับไอฉีอีหัวใจสีเขียวนี่เข้ากับไอฉีอีเข้าไปอีกเลยนะครับผมเนี่ยตายแล้ว Hi from Russia ใช่ไหมครับ เอ็นดูซอเล็ก <laughs> ไม่ทุกคนคือพอดีว่าซอเล็กเนี่ยมันเป็นแบบ เราก็ติดมาแบบเฮียอี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ดูมาแล้วก็มาดูเอ้ยจริงๆพี่ไทยเขาก็เป็นเฮียเหมือนกันแล้วเลยรู้สึกว่าแบบนี่แหละซอเล็ก ขอขึ้น อุ้ยตาย เพื่อนพักทำยังไงดีอ่ะ Add as moderator เหรอ Go live with พัก ทุกคนต้องมาเป็นหมามีภูผาเยอะนะครับ เพราะว่าภูผาโดนกลั่นแกล้งจากทุกๆคนเลยก็เลยแบบ หน่อย <coughs> อุ้ยเพื่อนพัก
Good afternoon
Good morning เอ้า
เน็ตใครไม่ดีอ่ะ คนครับ กันเน็ตมึงไม่ดีวะ
ทำไมผมคุณเป็นสภาพนั้นนะครับ
<coughs> ฮัลโหลทุกคนกันเน็ตหมุนไหมอะหรือว่าเน็ตผม
อะไรกัน อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นน่ะทุกคนเน็ตเป็นไรครับเนี่ย
เบอร์ มากพักคือพักหน้าเบอร์หรือว่ากันเบอร์อะ <laughs> แบบ มารักเธออะไรอะเฮ้ย
เบลอว่ารักแถบอุ้ย
กลางไรเลยแย่แล้ว
ไม่ได
เฮ้ย้
ดิ
ฮัลโหลฮัลโหล
บ้าพักเ
สวัสดีครับทุกคน
รา จะมาข้ามบ้านข้ามเมืองกันไม่ได้
นิดนึงนะนี่ บอกเลยวันนี้ ต้องจับตาดูเจ้าเลยนะ
ครับ
ไม้เด็ดนะ
เจ้านี่ไม้เด็ดนะ
ไม้หน้าสามยังอ่อนไปปะ
ตลกอ่ะ
เออ
อุ้ยแรง มากเขาบอกพี่การพิกเซลมากทุกคนรอแป๊บนึงนะครับของผมก็สัญญาณเต็มนะครับเนี่ย
ไม่มึงแหลกมากหมุนติ้วติ้วติ้วเลย จริง สวัสดีครับทุกคน
จริงปะ อุ้ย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  มีคนมามีคนมานี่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 
จันเจ้าห้าวดองดองดองแน่หน่องแน่ ใคร
ใครอ่ะ
นี่ ไงล่ะ
อันนี้ ไงล่
เรื่องหาฟิลเตอร์ก่อน
ได้ครับพี่สวัสดีครับ
ะ ทำไมโผล่มาแล้วหล่อเลยอะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี ครับว้า เทียมทอยพี่โผล่มาแล้วแบบว่าไม่เกรงใจผมสองคนเลยครับพี่
อะไรนะ
เออทำไมโผล่มาแล้วหล่อเลยอ่ะเฮ้ยมันไม่เท่าเทียมกันนะดิ
พี่แม็กอยู่ไหนครับ
อยู่ ข้างนอกครับผม
พร้อมยังพี่
อ๋อ
อยู่ใช่อยู่ข้างนอกอ่าโอ้พร้อมเสมออยู่แล้วพร้อมมานานแล้ว
วันนี้จับตาดูจันเจ้าหน่อยนะพี่นะมือขวาไงมือขวา
อะไรนะ
วันนี้จับตาดูจันเจ้าของพี่หน่อยนะมือขวาเลยนะ
เขาบอกให้จับจาดูจันเจ้าหน่อย
เฮ้ย น้องนัดมาแล้วกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไหนอะไหนอะ
เนี่ยไม่เห็นหน้ากัน
Where is natasitt
แล้วนะแต่เห็นอ่านคอมเมนต์บอกว่ากันอะไรนะเติมเน็ตด่วน
โอเค I see.
เราไหวมาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จบ
ครับพี่สวัสดีครับ แม็กสวัสดีครับ
ไม่เห็น
เห็นหน้าผมหรือยัง
เป็นอย่างเงี้ยไอจีพี่เป็นอย่างเงี้ย
เอาดิพี่แม็กเห็นหน้าไม่เห็นหน้าใครเลยเหรอ
เห็นทุกคนยกเว้นกัน
เอ้า น้องนัทนี่อยู่ในสายตาตลอดอยู่แล้วป่ะครับ
อ้าวอยู่แล้วดิวะไม่ต้องถามคำนี้ใช่ไหมพี่ชาย
โอ้โหกัปตันกัปตันกัปตันสวัสดีครับทุกคน
มือขวาตอบให้ครับพี่
เข้มมาก
ดีมาก
พวกคุณลุมผมนะในเอกอะพวกคุณลุมผมนะ
ไม่มีลุม
เดี๋ยวแล้วเจ้าของวันเกิดไปไหนเจ้าของวันเกิดไปไหน
แล้ว นั่นน่ะดี
ไม่มันไลฟ์ได้สี่คนไม่ใช่หรอ
เออไหนอะ เออพี่ม่อนนะพี่ม่อนนะ ฮะ
เอาเขาเข้ามาก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราดูว่าแบบเดี๋ยวผมขอไปเชิญชวนแป๊บ
จะบอกอะไรให้ฟังว่าวันนี้ EP 3มี #Two World EP 3นะครับทุกคน
ใช่แล้ว ตอนนี้เริ่มเล่นเทรนแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เริ่มเล่นเทรนได้แล้ว
ตามที่พินเอาไว้เลย ตื่นเต
มา
สงสารกัน
้นอ่ะ
ก
สงสารกันทำไม
ต้องสงสารนะ EP เนี้ย ไม่ต้อง
ทุกคน ต้องสงสารผมอยู่แล้วครับเพราะว่าผมเป็นผู้ถูกกระทำในโลกแห่งความเป็นจริงทุกคนลุมบูลลี่ผม
ไม่มีอยู่แล้ว ไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มีใครบูลลี่พี่กันเลยครับ
ใช่
ใช่
อืม
เรามาคุยกันเรื่องวันนี้ดีกว่า
ร้องไห้ละ
ครับ
ใช่เรามาคุยเรื่องวันนี้ดีกว่าทุกคนแต่ผมบอกเลยนะ EP นี้ทุกคนก็ต้องสงสารผมอยู่ดี
ทำไมต้องสงสารด้วย
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคนมาบอกว่าเอ้ยผมเป็นคนท
เออ
เป็นคน
ำ
คุณ จะมาแบลไม่ได้คุณเป็นคนสั่งการ
เฮ้ยพี่ม่อนมาแล้ว
นั่นแหละ
เฮ้ยทุกคน
ที่ผมจะสื่อ
คุณมีหลักฐานเหรอครับว่าผมเป็นคนสั่งการ
ทุก คนผมมีอะไรอยากจะเสนอแนะแป๊บหนึ่ง
อ่า
คือ มันมีอย่างนี้พี่ไอฉีอีตอนเนี้ย Two Worlds เรา on ที่ไอฉีอีใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งทุกๆคนก็สามารถเข้าไปดูได้แน่นอนว่าก็สามารถเป็นพรีเมียมได้เลยคือได้ดูแบบ
ครับ
4K ใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะครับ
กี่ เครื่องด้วยครับ
ใช่ครับ
ให้ Two Worlds เราอะ ติด top 5 ทุกคน อ่ะง
ทำยังไง ทำยังไง
ง ก็คืออยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันดูซ้ำครับ ดูไปอย่างนั้นนะฮะดูกันเยอะๆครับดูในแอปกันเยอะๆดูเสร็จแล้วก็ดูซ้ำดูเสร็จแล้วก็ดูซ้ำครับผม
เฮ้ยแต่เอาจริงๆ
ไม่ยาก
คือเราเปิดทิ้งไว้เลยรันไปเรื่อยๆใช่ป่ะ
ซีรีส์ Two Worlds เราดูซ้ำได้นะพี่พัก
ใช่ ครับพี่
เพราะ เอาจริงซีรีส์เราดูซ้ำได้นะพี่
นี่
เพราะว่าแบบข้างในมันจะมีแบบรายละเอียดที่เหมือนแต่ละ EP ทุกคนจะต้องค่อยๆดูอะไรเงี้ยครับข้างมันจะมีรายละเอียดที่มันจะแบบ เหมือนสอดคล้องกับเนื้อเรื่องอยู่อ่ะเป็นแบบว่า
ครับผม
บางรายละเอียดมันต้องแบบมันต้องย่อยใช่ป่ะมันต้องแบบว่าอาจจะดูครั้งหนึ่งยังย่อยไม่ละเอียดต้องดูสองครั้งสามครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จะเริ่มละเอียดละ
ใช่ใช่
เออละเอียดเลย
ครับ
คือ
เหลวเลย
เออ เอ้ยพี่ม่อนมาจอยไหม เขา
เฮ้ย
ม่อนจอยได้หรือเปล่า
คนพี่มอน
เขาขึ้นว่า cannot น่ะ
มันได้สี่คนไง
อ่า
นี่มีใครอยู่ด้วยกันไหมครับแบบว่า
เรามาโอนให้ออก
พี่มอนพี่พักอยู่ด้วยกัน
ไปละโอนให้ออก
แบบไลฟ์จอเดียว
โอเคโอเฮ้ย
อ่ะ โอ้เนาะ
อย่างนี้มาล่ะเราแบบว่า
พี่มอนรอบหน้าละกันเดี๋ยว
เอาดี
ไม่ต้องนัด
EP
เจ้าของวัน
เราเป่า
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยว
เกิด
ยิงฉุบ
ผมออก
เราเป่ายิงฉุบไหม
ได้
ใครไม่เหมือนออกให้พี่ม่อนขึ้นมา
โอเค
นี่เรา
โอเคก่อนที่นี้เรา
ทำแบบ
อ่ะ
จะมา
นี้เลยฮะ
ครับพี่หน้ากล้อง
เอาหนึ่ง โอเคมา
หน้ากล้องแบบนี้
เดี๋ยวนะแต่ ถ้าผมแต่เดี๋ยวได้แล้วนะแต่ถ้าผมออกก็คือทุกคนก็ต้องหายไปหมดเลยปะ
งั้นเรามาสามคนสามคนสามคน
เฮ้ยงั้นเราลองดูก่อนพี่ลองดูก่อนคุณหมอ
อ่ะสามคน
<laughs> แรงเกิน
อ่ะงั้นให้พัก ออกไปก่อนให้พี่ม่อนเข้ามาจบ
ก็เป็นความคิดที่ดีนะจริงๆมันต้องเป็นแบบนั้นแหละ เออเดี๋ยวผมออกไปพี่
ถูกต้อง
เออ
โอเคลาก่อนเพื่อนพัก
ไม่ได้ดิ
สลับกันสลับ
ไม่ การออกไม่ได้ดิ
กันสลับกัน
ใช่
ใช่ใช่ผมเองเดี๋ยวเอาพี่ม่อนขึ้นมาพี่
กันเป็น โฮสไง หมายถึงเอาไอ้พักออกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวสลับกันแป๊บนึง
โอเคได้นี้ อ่ะกดปิดได้เลยเพราะว่าเราตัวผมอะ เออไป
รีมูฟ
ครับ โอเค
เอา
โอเคเอา
ถีบออกเรียบร้อย
ก็ขอโทษทีนะครับ เอางี้ระหว่าง
พี่ชาย
กำลังเชิญ
รอม่อน
ทุกคนใจเย็นนะครับทุกคนใจเย็น
มานะเรามาทักทายแฟนๆกันดีกว่าสวัสดีครับทุกคน Hello international fans Hello
เริ่ม เลยครับคุณแม็กแม็ก
Hello from Thailand <laughs> สวัสดีครับทุกคนวัน
ฮัลโหล
นี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
เย้ Thailand
คิดถึงกันไหมครับผมเช้าและไทย
ใช่ ตื่นเต้นไหมอีกแค่ประมาณ5 นาทีเท่านั้น
ของผมอยู่
5 นาที
ของผม ไม่เห็นคอมเมนต์เลยแล้วครับมันรัวมากเลยฮะตอนนี้ครับ
เห็นอยู่ พักอย่าเพิ่งไปอยู่กันก่อนพัก
นะ
โอ้ย
พักห้ามไป
อ้าวม่อนถ้าม่อน
แต่พี่ม่อนน่ะอยู่ไหนเนี่ย
ไม่จอยจะให้
ส่งไปแล้วนะเนี่ย request อะ
พักจอยกลับมาอาจจะให้โอกาสม่อนอีกแค่
จริง
ตอนนี้พี่ม่อนอยู่ในไลฟ์เหมือนกัน
พี่ม่อนกันจะนับแค่1 ถึง 5 เท่านั้นนะครับผม
แต่ม่อนอยู่นะ คิดว่าม่อนอาจจะกดไม่ถูก
เฮ้ย อันเดียวไปก่อน
ใช่
<laughs> ม่อนอาจจะกดไม่ถูกหรือเปล่า
คุณไว้แล้วเนี่ย ผมให้โอกาสคุณแค่5 วิเพราะว่ามันจะอีก5 นาที
ครับ
EP 3มันจะมาแล้วทุกคน
ไหนไหนระหว่างรอไหนใครทีม
มาครับ
พิไทยกับใครทีมภูผาบ้างครับ
คุณม่อน
เอา
อุ้ย
หาเรื่องแล้ว
คุณมาถามแบบเนี้ย
แล้วทีมครามล่ะครับ
ปะ
ผมก็โดนสิ
หาเรื่องปะ
เอา
มันไม่มีทีมครามเหรอ
เรื่องอยู่นะ ทีม คามไม่มีครับ ทีมคามน่าจะมีคนเดียวนะครับเป็น big fan อยู่ข้างๆคุณนะครับ
อันแน่นอน อยู่แล้วครับผม
อ่า อ้าวจบ
จบพี่ม่อน unable to join ไม่รู้เพราะเหตุใดดังนั้นเราต้องเชิญคุณพักชวิตขึ้นมาครับผม
จบเลยจบ
ไม่เป็นอย่างนั้นนะ
รอบหน้าจะให้พี่ม่อนเป็น host เฮ้ยเพื่อนพักอย่าเอาอาวุธเมืองสลัมใหญ่ไว้ข้างบนดี
โอ้โห
ใจเย็น
คนนี้
อาวุธหนักด้วยนะครับ
คุณนี่มีอาวุธเหรอ
จริง
โอ้โห
จริง แล้วดูอาวุธผมดีมีแต่เครื่องมืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลย
แล้วอันนี้พี่กันอยู่ร้านอาหารใช่ปะ ก็
ฮะ
เอาไหมครับป้ายข้างหลังเนี่ยดูดิมันเหมือนแบบมันเหมือนป้ายแบบร้านก๋วยเตี๋ยวหรือว่าร้านแบบ
ร้านอาหารเหรอครับน้องนัท
ร้านข้าวต้มรอบดึกอะ
เอา
เป็น ไงจินตนาการ
ไปเตอร์ก่อน
โห
นะ
อ้าวแล้วพี่มอนล่ะ
น้องนัทแรงมากนะ
เหมือนจริง
พี่มอน unable to join ครับผมดังนั้นเราต้องเชิญคุณพักชีวิตคงขึ้นมาแทน
เฮ้ ยอย่าไปเรียกชื่อเก่า เพื่อนรัก
อุ้ย ฮักโทษโทษโทษ
ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยนะเรื่องนี้ไม่ได้เลยทุก
PakVarayu ครับทุกคน
เอาแล้วอยากรู้ชื่อเก่าเลยเนี่ย
คน ครับผม
Sorry for that ครับ
ครับวันนี้ทุกคนอย่าลืมนะแฮชแท็กนะครับผม Two Worlds EP 3นะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะ มา ดูแล้วมาพูดคุยกันในแฮชแท็กนะครับผมแล้วเราก็จะไป standby อยู่ในนั้น
ใช่ แล้วครับ
ใช่
ใช่
เราจะแบบ
ใช่ใช่
ครับผม standby รอกันทุก
รออย่างใกล้
นี่มี
คนเลยครับวันนี้
ชิด
คนบอกว่า
เลย
ทีมพักได้ปะคะทีมพักได้ปะจ๊ะ นี่
อุ้ย
ทีมน้อง
ทีม
เจ้าบอกเลยไม่ผิดหวังนะ
ทีมน้องเจ้าเจ้าเหรอ
บอกเลย มือ
อีกแค่3 นาทีป่ะไหนขอดูเวลาหน่อยอีก3 นาทีนะครับผม
ไม่ผิดหวังแต่
ไอชีนะครับ
อีก
สมัคร VIP ด้วยนะทุกคน
3 นาทีเองทุกคน
เออ <clears throat> เป็นต้อง เป็นแบบ VVIP นะ
in 3 minutes
everyone if you watch Two Worlds on iQIYI นะครับplease watch don't watch more than one times นะ
ครับ
because we want Two Worlds to be on the number 5 of trading
The
นะ
top 5 yeah
okay and if you don't have an account of iQIYI you can register นะ because if you are a premium
now ฮะ for now
member นะ you can watch 4K
ครับ
เข้าใจกันทุกคน
Yes.
And then more than 4K you can watch on 4
Yeah เข้าใจทุกคน
ขอบคุณ
user
อยู่แล้ว
สำหรับความพยายาม
yeah
ขอบคุณมากครับพี่มือขวาอยู่แล้ว
นะครับ
ครับเก่งมากครับคุณพักครับ
ครับจะบอกว่า EP นี้จะเป็นการที่ หลังจากที่คลามพยายามช่วยภูผาพยายามช่วยภูผานะครับผมเพราะว่าช่วยเพราะว่า
ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่ EP
คุณจะ spoil เหรอครับ
2 ไง
<laughs>
ที่จะบอกทุกค
อ๋อ โอเค
นว่าที่คลามพยายามอยากช่วยภูผาเพราะว่าคลามรู้ว่าถ้าภูผาเนี่ยจะขึ้นไปเป็นประธานบริษัทเนี่ยภูผาจะเกิดอันตรายนะครับผมก็เลยพยายามช่วย
ครับ
อันเนี้
ต้อง
อืม
ยคนหลาย
ตุยเย่
ๆ
ต้มครับ
คนมีความสงสัยตรงจุดนี้นะครับผมก็อยากจะอธิบายให้
ครับ
ครับ
ฟัง ใช่ครับผม อันนี้คือความ
พี่ไทยเขาก็เลย
คิดของครามนะ
เพราะ
อันนี้
เต็มใจจะมา
ว่า
คือแบบในมุมความคิดของคราม
ช่วยผมนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าในโลกที่หนึ่งคือคามเขาสูญเสียภูผาไปแล้วแล้วเขาก็
ครับ
อืม
คิดว่าแบบมันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างขึ้นในโลกที่เขาข้ามมา
อุ้ย
อ่า
ครับผม
ก็คือโลกที่สอง
ใช่ครับอันนี้
ใช
ครับ
่
ได้ครับผมก็มาดูกันว่าหลังจากที่ครามพยายามไปช่วยภูผาแล้ว ที่ได้เห็นครามโดนซ้อมทรมานจากคุณวายุเนี่ย จะดูว่าใครไปช่วยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมมาติดตามใน EP นี้เลยนะครับ เล่นแฮชแท็กกันได้นะ
โอเค
Two Worlds EP 3จะบอกว่ามาแล้วนะครับทุก
ครับ
อ่า
คน
แล้ว
ครับซีรีส์มาแล้วทุกคนฝากด้วยนะครับผม
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
#TwoWorld EP 3นะครับ
มาแล้วมาแล้วงั้นเราไปดูกันเลยไหมครับพี่
เจอเลยครับเดี๋ยวผมไปอ่าน
โอเค โอเค เรามาทำท่าหนึ่งก่อนไป
จริง
อ่ะครับพี่
ก่อนไปบ๊ายบาย มี mini heart ด้วย
เราทำเป็นท่าหัวใจไหมเป็นแบบเรียงอ่ะ
อ่ะ
ทำยังไงอ่ะ
สี่ล็อกอ่ะ สี่ล็อกพี่ก็ทำแบบนี้ทั้งนั้นทั้ง
คือของพี่อยู่ข้างบนไงพี่อยู่ข้างบนนะ
เฮ้ยแต่ว่าจอมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันปะวะ
อ๋อคนละตำแหน่ง
อ๋อ
อืม
ของนั้นคืออยู่จอที่สอง
ไม่ได้อยู่ข้างนัด
อ่ะคนละตำแหน่งไม่เป็นไรอันนั้นทำ
ไม่ดิ
mini heart ครับผม ฝากทุกคน cap นะฮะแล้วก็ใส่แฮชแท็กด้วยนะครับผม
โอเคเร็วนะ เขินเขินคน
Two World EP 3 ครับ
หนึ่ง
เร็วๆเร็วๆครับ เออ นะครับผมแล้วก็ฝากด้วยนะครับทุกคน
แฮชแท็กนะครับ Two Worlds EP 3ครับ
เฮ้ยเดือนดาวมาทักทายนิดนึงน้องเดือนดาวมาทักทาย
ครับ
เอ้ย สวัสดี
เดือน
เอาเนื้อ
ครับเดือนดาว
เดือนใจเย็นนะหมอ
ดาวดาว เดือนดาวสวัสดีครับ
ครับ โอเคทุก
โทษโทษครับโทษโทษ
คนก็
ครับ
น้องนัทไม่ต้องทำหน้าแบลได้ไหมครับผมแบบมันเห็นแล้วแบบ เฮ้ย
ว่าไงครับคุณคนสั่งการทุกอย่าง
บ๊ายบายทุกค
โอ้ย
นไปเจอกันในแฮ
แค่นี้ทุกคนบ๊ายบายเจอ
ได้
ชแท็กนะบ๊ายบาย
กันครับเดี๋ยวรีบไป
โอเคครับ
เจอกันใน
ดูเลยครับ
เจอกันครับ
แท็กนะครับ
ผมตอนนี้
สวัสดีครับพี่
ฝากมามีด้วยนะครับ
อ๋อที่สำคัญที่สำคัญ
ครับ
ฝาก
ที่
ผม
ด้วยนะครับ
สำคัญที่สำคัญทุกคน
ฝากนะครับฝากจัดการ
หลังจากซีรีส์จบแล้วนะครับผม
อ่
อ่าใช่
เราจะมา
า
ใช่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 
space คุยกัน
เสร็จแล้วเจอใน space
ให้แล้ว
ใช่เราจะมา space คุยกันแต่ว่า
เพราะว่า มันมีเรื่องให้พูดคุยเยอะเหลือเกิน
ใครจะขึ้นอ่ะคราวนี้ให้คุณ
เออเออ
ณัฐสิทธิ์ไหมครับ
พี่แม็กขึ้นเนาะ
หรือคุณแม็กแม็ก
พี่แม็กอยู่
ไม่ในแอคในแอคทัวร์ไง
ขึ้นครับ หรือใครขึ้นครับ
อ๋อ โอเคครับ
แอคทัวร์ไงใน account ทัวร์นะครับเดี๋ยวไปเจอกันหลังซีรีส์จบบ๊ายบายใช่
โอเคครับไปไปพี่
อ๋อคือ Account to World ก็จะขึ้น
ใช่ใช่ ใช่
ไปดูกันดีกว่าทุกคนต้องไปดูแล้ว
space ใช่ไหมครับแล้วเราก็เข้าไปจอย
บ๊ายบาย
1,000 คนไป
แล้วเดี๋ยวเรา
everyone
ลุย
บ๊ายบา
อุ้ยซีรีส์มา
ย
อุ้ยทุกคนมันมาแล้วทุกคนไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
แล้วซีรีส์มาแล้วสองทุ่ม บายไปกัน
มาแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ